50000 50000 6 50000 6 60000เนาะประมาณ60000ปลายพี่น้องก็ป๊าติปลายบนี้เป็นเพื่อยืมน้องทางผัวแน่ยังบ่ทันใช่เลยบ่นี่อันที่้ามานี่ยังบ่ทันได้รวมเลยเด้อนี่ยังยืมห้านเพิ่นนี่ก็ยืมนี่ยืม10000นี่มักดึงเนขึ้น้ด้จังเป็นแบบนี้ยืม10000อีกโดยก็ยืม70000พุ่นด้นี่แม่นบ่

กบวาสีอยู่ทางฝั่งลาวเนาะาเดีอยววาสีอยู่ทางฝั่งไทยผมมีพี่น้องต่างๆประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องของบัจจิตอุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคยเด้อนพ่อพี่น้องเลยคือตอนนี้นพ่อพี่น้องอ่าทาง่างงขอหลังของบัจจิตนี่นพ่อพี่น้องเลยอ่าก็จะเป็นทางอหุ่งเฮียนหุงเฮียนน่จะเป็นหุงเฮียนบ้านอ่าวงควันสีนี่แหละพี่น้องเลย เป็นครั้งแรกที่ว่าทางบูจ,จิตเองน้องพ่อพี่น้องที่ได้เข้ามาอยู่ที่หองเฮียนแห่งนี้วันแรกก็ได้มาแล้วก็แบบคิดหอดชิดหอดแต่ข้าวยังน้อยข้าวเข่าของเฮียนน้องพ่อพี่น้องเ,ยงเลยก็คือเมื่อนี่น้องพ่อพี่น้องจุดประสงค์ที่ว่าเข้ามาเมื่อนี้ก็คือมาหาทางครอบครัวนึ่งซึ่งทางบูจ,จิตเองก็มานำบ่าวบุญเผยแน่หาบ่าวตานําแน่แกับบุกเคยมาหาครอบครัวของเพิ่นพี่น้องเลยจากที่เห็นเนาะ ผู้พ่อข้าวนี่ผู้พ่อข้าวน้องพ่อพี่น้องน่าจะอยู่น้ากันอสามในลูกนี่แหละอ่าครอบครัวเพื่นสิเป็นจังไรเดี่ยทางบริษัทเองกะชีเขาไปถามไทยเบิ้งน้องพ่อพี่น้องเลยอ่าลูวกคัวเป็นจอย่าอ่าชีวิตการเป็นอยู่ครอบครัขวของเพิ่นเป็นจั่างไรน้องพ,อพอง่อ,อ,แบบอพ,พ,นนพี่น้องอ่ารังเสือรังที่แบบอทางว่าทั้งภรผู้ใหญ่เพิ่นอ่าคืออยากช่วยกแบบ เปลี่ยนไปไล่ไปลองเลยทางบูจิตเองกัสิเข่าไปถามเบิง่งรา,ายละเอียดเบิ่งก่อนเนาะว่าครบครัวเพิ่นขาดคืนเรื่องอีหยังจำเป็นเรื่องอีหยังก็จังได้ก็ไปติดตามครับชมน้ำกันได้เด้ดเอเนาะพพี่น้องเลยปะสนอพพี่น้องโอ้ยเนาะพพี่น้องเลยนี่เด้เนาะทางบูจิตเองมาหอดเฮือนนั่นแหละจากที่เฮือนของเพิ่นนี่คึ้นชือใกล้หุ้งเฮียนพี่รองเลยพี่ดเดเ้เนาะมาสามคนพี่รองเลยมันนี่ก็ได้เดี๋ยวสิข่าไปถามไทยบิงึง มันยังดีนะเนาะห้องน้ำบ่หนั่นนะห้องน้ำเดือดขนครัวบ่หอ้หองน้ำบ่หนะ่ะสังกสีเลยนะเนาะพ่อพี่น้องเลย<ม>เออเอาแล้่ยวซีไทยอ่ะคลิปรอบๆให้ทา,บบาทงพ่อแม่พี่น้องเบิเเเ่งฉันปตาต๊ะเพื่อโต๊ะเพ็ดตั้งขายของบอ่อันนี่ของนาเคียนแม่นบ่เออมีนางเอกสองคนในอันนี้เนาะพ่อพี่น้องเลยนางเอกน้อย เพื่อนบ่เพื่อนเจ้าเอิงบอกเออพี่น้องเลยโดยโดยตาเอาสบายดีสบายดีอ่าสบายดีสบายดีเนาะอ่าสบายดีเรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้องเลยอืมเอาเอาฉันเนาะนั่งก่อนฉันเนาะพ่อพี่น้องเลยอ่านั่นแหละอ่าอยู่กันสามคนนี่บอกเอออยู่กันสามคนนี่เนาะพ่อพี่น้องเลยอ่าครอบครัวอ่าของเอ้ยยังก็เอ้ยยย เ่าแก้วโอ้คือทั้งเอ้ินในสื่อสื่อตัวเองบ่โอ้จังปีเลยเป็นอไะสี่สิบปีแล้วสี่สิบปีแล้วบ่เออแพ้ไอ้แก้วนะอัันผวบ่เอาให้ยพาเงินไปจังไเหนไปหาเงินอยู่ไทยไปจักปีแล้วไปแต่ก่อนโควิดบอ้โวแมนติดต่อมาอยู่บ่ โดยโทรหากันอยู่โอ้โหโทรบ่ได้เลยสองคนนี่ให้ให้ให้ยยังแต่ละมือให้ยกินหอดบ่แต่อไปได้โอ้ผู้นี้คือซีเป็นด้วยโก๊กแมนบ่ยี่ราจักปีแล้วนิฮะสิบสิบปีนางงามๆติยระจักปีแล้วอันมันชื่อว่าจังไหนก่อชื่อน้องกวางอายุสิบปีเขียนห้องอะไรก็อี่ะห้องโปอซ องบอกสีเลยพูน้อยดิสหสายซื้อไปอย่างน้อน้องสมบูรณ์น้องสมบูรณ์นี่จักปีแล้วนี่เจ็ดปีเออเข่าหงเฮียนอยู่ห้องบ่อไหนแล้วบ่อสองหงเฮียนไก่ซับเนาะอ่าเข่าหงเฮียนแล้วนี่เนาะอืงงใขายยังไงเฉยอยู่ในเฮือนใครยังไาใครน้ำใครน้ำบ่าขายน้ำจอกละพัน ขายตำขกละพันขายขนมตำยังก็ตำมังหงนี่แหละขายแพงบวดดิ้งน้อยบวดชื้อเขาชื่อแต่โอ้ดยด้วยเป็นยังไงสาผูเป็นดาราลูกเป็นผัวผูเป็นพ่อน้องน้องเพิ่นนี่แบบว่าหาเงินมากเนี่ยเพิ่นเดือนหนึ่งเพิ่นผ่านเต่ได้สันเดือนละพันเพิ่นเดือนละพันเห็นงานยังไงนะงานแบบขายเครื่องแน่เขาจ้างไปเห็นยังกะเห็น เพื่อนก็ได้มือหนึ่งสามร้อยบานเสาเขาซื้อโอ้สามร้อยบันเสาเขาซื้อหรือดาะว่าไปหางานอันวันในึ่สามาส,าสี่ร<ด>้อยเพื่อนผัดเขาผัดปอจ้างแล้วผัดคนพิการขาเออเพื่อนเป็นคนพิการโดยแบบแบบหลุดลงเกิดอุบัติเหตุล่ะขาหักเลยแบบว่าอย่างอยาง่ยางบ่สมบูรณ์เออการทางขาแบคือทั้งเจ้านี่ประมาณจักปีแล้วเสริมรวมแบบว่าผัวไปนี่ก่อนโควิดกับบุมเนหาปีแล้ว่ เม่แล้วก็เลี้ยงลูกถ้าผัวห้าปียังให้เพ่นมาอยู่บ่ยังให้มาและลูกให้ออแต่ว่าเพิ่นว่าว่ายังเพิ่นจากมาอยู่บ่ยากมาแต่ว่าเป็นยังเป็นยังเพิ่นนันปวดขาอืมปวดขาที่วันจักเป็นยังใส่เล็กแล้วคือปวดทหลายคนอยู่บ่ปวดคือเล่าอยู่บ่ทาเด็กนี้มันก็แน่นนอยู่แล้วมันต้องต้องจิบปวดอยู่แล้วนะลมก็ ลมหนาวหนาวเกินกะยแห้งปวดเการเปลี่ยนอากาศนะนะเมนเทะแฉะเนาะถ้าห้อนกะยปวดอืมต้องต้องแล่เอาออกเลยเนาะเอาเด็กออกเป็นว่าอากันตะกี้ว่าปวดแห้งแล้วอ่ะคันเท้าชี้ไปผ่าตัดเอาเล็กออกนี่กะชีประมาณงบรายอยู่อะไรสามหมื่นคูมั่งว่างบมันไดรสามหมื่นคุณบอกกับโบ๊โฮ้แค่แอนกันแบบว่าปรอบใจให้กำลังใจเราอะนะแต่ว่า คือผัวนี่อยากมาอยู่แต่แบบว่าคันมาแล้วบ่มีหาคนหาเงินหาคํำเนาะ<ด>แต่ว่าคือบ้านเฮานี่คือเป็นเพื่อนชั้นเดินเฮาเองเลยแม่นบนนี่เดือนเออเองแต่ว่าติดหนีติดหน,ดนีแบบใดติดหนีเดินไม่เท่าโอไม่เท่าพี่น้องทั้งแม<อ>่ฮั้นมาบ่มีบอนอยู่บนเช้ากับมาคอลาตินีตะกี้ก่ะเอาการชุกคนลราเป็นไม่ห่างเนาะอันเพ<อ>ื่อนก็ห่างคอยก็ห่าง ลําเอากันแล้วกันได้สิบปีนี่แหละสิบปีหรือสิบเอ็ดปีประมาณนี้แหละแล้วก็อันมาอยู่น้ำหยาน้ำป่าก็บโแม่เฮือนห้าเนาะกดดันในการอยู่การนนยังยังนะดวันนี้ก็เลยง่ายมันอยู่นี้โดยก็เ,ออเลยไปว่าน้ำแม่เท้าว่าห้าอยากได้เงอนได้ชานพุกตูมนิดหน่อยกระยา,าเป็นของตัวเองเออแต่ว่าดินนี่มันมีชิดเป็นของเฮ้าอยู่บด่ดโดยไปจังไดนถ้าจ่ายเงินเมดคุณเลยจังไงถไายถลายเนี่ย ทั้งหมดทั้งหมื่นี่นในน้อยชื่ออาหารหนึ่งแสนกับหนึ่งหมื่นเหนึ่งแสนบาทโดยโอ้ยังเดือบละสามร้อยยังเดือบประมาณเท่าไรบัดนี้ประมาณห้าหมื่นหรือห้าหมื่นในหน่อยนี่แหละยังประมาณห้าหมื่นในหน่อยบ้างสามนี่แหละโดยประมาณโดยโดยก็แสดงว่าคือผู้เป็นผัวนี่คือครอบครัวนี่ยังแบบว่าอ่าช่วยกันหาเงินหานคำอยู่เนาะโดยแต่ก็เป็นจังได้เส่อแบบว่าอ่าเมนผู้ใดแนะนำมาหรือว่าเมนผู้ใดเข้ามาหาก่อนที่เดกนะ เอออยู่น้องคีตต้มแนะนาบ,าบ่าวบุญเพลยมาเอทางชองกะบ่าวบุญเพลยพาบ่าวเซนคํามาแบบแบบได้แบบได้คือคืออันน่ะครอบครัวเป็นได้แบบขาดเคินแบบได้คือแบบว่าเออขาดเคิร์นนะบอกเข,าขา่าเขาโโ่ขาบอกเข่าหน้ามันเงื่อนค่ำและขาดเคิร์นมดทุกอย่างนะบ่าวผู้ืนทางตันหละก็ตันมดทุกอย่างคือว่างันหนาพนไม่กินอีกอะเขากินบ่วมีหรือวา เงินชื่อความอยู่ความกินหาลูกว่ามีเรียกบ้านการเมืองเก็บหันนี่กะทางตันแหงไปคลายเขาเคี้ยวหมดลายลอยแล้วบัแล้วก็คืออยู่กันสามคนนี่ผัวไปหาเงินพุ่นกับบกุ้มเนาะบกุ้ม ส่งใา้อยู่เดือนละพันเ<อ>ล้ก็ปุ๊บไปเลียกบ้านการเมืองได้หันนี่เคนเก็บหันด<อ>ูข่าวเฮียนกัเหาซื้อข่าวชื้อน้ำกินเดี๋ยวนี้ได้ใส่ล่ะเฮ้เรื่องข่าวน้ำซ้ำปลาเดี๋ยวนี้ข่าวสารเดี๋ยวนี้นยังไหลยอยู่บ่ห<อ>มอดิกระปัานมาได้กินจังมือก็บู้ดิเออซื้ออะไรซื้ออะไรซ้ำโลซีโลป่ะซื้อข้าโลดิ ออชื่อเป็นโลบุรีชื่อเป็นชบอบบ่มีชื่อเป็นชอบแต่เป็นเทศบลรีาาข่าวสิบ่แล้วก็คือแบบทางทีมงานข่ามานี่เกิดแบบว่ามีคนแนะนําเนาะมีคนแนะนํามาแบบว่าเออคือครอ,อบครัวนี่ก็เป็นแบบว่าครอบครัวที่แบบว่าช่วยกันเฮ็ดกัญหาอยู่แต่ว่ามันบุกุ้มเหม่อนบ<ด>่เรื่องข้าวเนาะ<ด>นาลักๆเลยนี่ก็จะเป็นข่าวเลยเนาะ<ด> หนีสิ้นเกลยกันยังไล่จังวะยังเป็นหนีอยู่ตลอดทิศละทางกระพัวนี่หันหนีก็เกือบแสนพูวได้หนีกันนี่ยังคือหลายเหตเอาหนีเอาไม่เกื่อยมาเห็ดอยากเห็ดเฮือนใหม่อันนี้โดยเด้เอาไหม่คนอาใม่นั่นนะโดยห้าเลยก็ยังยังยุ่มใหม่ค่ะดูนกบ้านโอ้ไม่ไม่เก่าเขาบ่โดยไม่เก่าเขาหน่ะสองเมื่อหะโดยแต่วยังไม่ทันได้ใจ ท่านละจ่ายอามาแต่หึงและวอามาน่ะบ่แต่ผูกเดือนหกผูกก่อนก่อนทยหดหน้าโดยโดยผิดหรองเลยหมดแต่กับนนี่แหละนี่ท่วมหัวยังท่านลจ่ายเมื่ออยู่นั่นแหละจังอยู่คนละทิดกันโดยโดยแบบแบบนี้ได้ใช่ไหมแบบขายคงแหงกับน้องหวงน้องเชียนแบบนี้เนี่ยมือละทรายกำไรมันนะทั้งหมดนะได้มือหายชิพันเล่มือหายชิพันโดยมันเป็นิดขายหมดได้ไรหลุดหมด หาแซนหนูกะทั ını, ้งน um, ้ำแน่ก็ขายตาบังห่งขายขนมก็หล well ูกกินแน่ไปซอยเวียงบ้านเวียงเมืองเป็นแน่เพ่เก็บฮันนี้แน่ก็ชื่อความอยู่ความกินแน่หลดเงินหาแซนละวมดเลยทุนหายกำไรมดโดยโดยทุนหายกำไรมดตีหายยังสิบตัวขายคือเก่าอยู่แม่นบอกคันนีเงินกูแต่เดี๋ยวนี้นี่ได้ขายบอกระยุดวางวันจันทร์นี่เด้คือยุดเลยเป็นไง พี่น้องพี่นอ้องผัวเสียอยู่ในบ้านเออแต่กขายปกติอยู่โดย<อ>ส่งสก,การวิวา,า,านนี่แล้วกับผู้ดีเชียบุญตอนเนี่ยนะก็เลยก็เลยยุดกำมัดแนวค้ายแหน่แล้วมัดแนวขายเบ็ดเงินพพ้อมเบดเงินเดเงินทืนพรอมอ่าบ่ตุนไหวน้องพอไปดอ้องินทืนก็บ่ต้องซื้อมันแต่ว่ามันจําเป็นมันบ่โดยเออจําเป็น่ะแล้วตะกี้เน่ะไปหาอันหาหนุ่มใหม่คุดกิลลอก้าผัด ba lụ phạ nguyên này hơn gần cạnh kiên trai phượn rồi rồi la nong nong quang nó nong quang này hà nam mày gì hả hà biển ừ, ừ, gì bơ mày nè hà biển du nong nong sầm bóng bùn bùn nong bùn xả hà cốt gì lo gì phong phi long lóng hà cốt bưng nó à cháu mà chắc แต่ว่าห้งเรียนนี่คือจะเป็นห้งเรียนที่แบบประถมเนาะบ่แม่นห้งเรียนมัธยมแบบว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เนาะมีเรียนใหญ่เนาะบ่แม่นบ่มีตั้งแต่อันปอเกียมฮอดปอ5ปอเกียมฮอดปอ5โดยอืมแต่ว่า้องเรียนมัธยมนี่ไปเรียนอยู่ข้างนอกม .1 ม .2 โดยอืมนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็เป็นครั้งแรกเนาะอ่าคงบ่คิดเองอ่าที่แบบว่าได มาหาทางครอบครัวเนาะแต่ว่าคือเฮือนนี่คือตั้งแต่หึงในบ่อเฮือนนี่โดยตั้งแต่ออกมาอยู่ตั้งแต่ออกมาอยู่เลยดิโดยออกมาอยู่หาตั้งอยู่ห้องเดียวมีห้องอยู่ห้องนี้ดินก็แพงเนาะดินก็เนาะปลาแพงเม็ดสามร้อยเม็ดสามร้อยเม็ดสามร้อยบาทโดยถือก็จ่ายไปแล้วครึ่งหนึ่งยังประมาณห้าหมื่นไปห้าหมื่นสามยังยังประมาณห้าหมื่นสามโดยเลยก็ ไปยืมคำอีแม่มาแน่หันน้าเลยยืมคำมาพจำมาจำไปจำมาบัดหลักของเราไปขายเออเอาของเราไปขายหลักในตอนแรกไปยืมไปยืมมาจำหกพันบาทยืมไปยืมมาหลดยังบริถอกต้นทอกดอกหลดเอาของเราไปขายก่อนวันแรกก็อยากได้เนาะอยากได้เงินมาได้เลินเป็นของเจ้าของนั่นแหละแต่ว่าเราก็ไม่ได้ถามโบสังเทเมเป็นก็ได้ แมนเดืองเงินหะแลเดืองเงินแบบว่าเอาค้ำเรามาแหละถามปิดบังเราอยู่ถามใต้ถามเนื้ออยู่เป็นโบโบกแหล้าเบบานห้าเามีความผิดเนาเป็นหลักของเราขายเนาะอืุเมนหลักนะแบบว่ายืมของเราไปจำอะไรยืมของเราไปจำแล้วก็พูดอย่ว่าเอาของเรามาจำกันเลยเราเองหะแลหันเออหันเว้ยโมเมนต์ฉันนอนพอพี่รองเลยเพิ่นเคยฉันนอนแบบว่าเพิ่นว่ากันแล้ว ว่ากันแล้วว่าเราเลยจะไปไทยให้เราคืนบาทแล้วบ่มีเงินไทยแล้วแบบไหลายนี่เนาะฮามเงินขายของเราบ้านโดยฮามเงินบาทฮามเงินสามบวกคำบีกแน่บาทนี่คำชงสลึงนึงเออคำสองสลึงบ่กินเดียบเป็นบาทนะมีกินในว่างบุญเดือนเก่าก็เล่ากันอยากอยากอันอยากให้ไปไทยเราจะใช้คำลวงวัดผู้เฒ่าเนาะคนผู้เฒ่าดิ คำคำนี่เพลงว่าเสดึงหนึ่งสองเสดึงบ่สองสดึงเสดงสองสดงอไรก็เลยประมาณหมื่นปลายอ๋อประมาณหมื่นปลามาบวกกับบรราประมาณหามื่นสี่มาบวกกับบรราไม่นี่พ่อแม่บอกไม่นี่กัสองหมื่นสองหมื่นห้อมาบวกเลยกับประมาณหาเมืนหาเมื่นสี่หาเมืนห้าหาเมืนหกหาเมืนหกกับหาหมืนหกหกหมื่นเนาะ ประมาณหกหมื่นปลายพี่รองเลยป้าตัวปลายวันนี้เป็นเหนีอยืมหนองทางพวานเองยังมาท่านใช่เลยบ่นี่อันที่บ้ามากนี่ยังมาท่านในรวมเลยเลยนียังยืมล้านเพื่อนก็ยืมยืมหมื่นหนึ่งนี่มาดึงเงือนขึ้นเดี๋ยวจังเป็นสาวแบบนี้ยืมหมื่นหนึ่งอีกโดยเจ็ดหมื่นเพื่อนนี่มันบ่เจ็ดหมื่นปลายเอาเสนอพ่อพี่รองไปยืมหญ้าอีกแล้วยืมป้าอยู่พูอยู่ไทยอีกยืมหญ้ายืมบ้าเท่าไยบ่นยืมหญ้านะบ่ โบแมนนันเท่ไตรตะกียร์คนยืมหมื่นหนึ่งแล้วเพิ่นก็ผ่อนผ่อนหายเท่ละพันยังอยู่เดี๋ยวนี้นะประมาณหาหกพันนี่แหละเจ็ดหมื่นแต่ยืมไปแปดหมื่นเจ็ดพันพี่เราเงยเกือบอีกบ่หลอดได้เกือบแสนเนาะพูดแหละเกือบแสนนี่เงเกือบแสนพี่น้องเงยป้าต้องเลี้ยงลูกอ่าเลี้ยงลูกทาผัวแต่บ่ผู้อยู่ทางบ้านนี่เป็นหนี้เกือบแสนเนาะ แต่ว่าเกี่ยวข่าวเกี่ยวน้ำแล้วแหละฟัวาชิมาวันนี้พูนปวดขาเด็กฟูอาชิมาเบิ่งลูกแล้วให้เมียไปไปใช่ไปพูนแล้วหาเงินอยู่ใครกะอาชิไว้บอกเอ่ยเป็นเซนพูนได้ขาย่อยให้บไหขาย่อยให้ยขันปอเฮาบัตรบมมีแนวขายฮะเด็นี่ก็บโมเมนหนีผู้เดียวบัดนีเนาะอ่าโมเมนต์แบบว่าหนีก็บโมเมนหนีเจ้าเจ้าเดียวฮะนะ ดเออดี๋ยนี่ฮะดึงไห้อันทางบ้านน้องขี้ต้มก่อนนะเงินเนง<อ>ินดอกนเแบบยืมเพิ่อนอันเอาเพิ่นมาอันหาพัน้วกันชงแตอกดอกอะไรเพื่อนอันพันทาคนอื่นแล้วเพิ่นเอาน้ำมาพันหนึ่งต่อสองร้อยต่อเดืนเอนอ,อันนี้แหละห้าหูยักเลยน้องก,กันแน่เลยเอาพันหนึ่งต่อร้อยหนึ่ง เด่กทะดเดิน่องทะบ้าน้องขีตมเป็นนี้หาพันยังหาพันโดยเงินือนตอนพี่ดองไอ้สุดยอดลายเนาะเด็กระจายแต่อันแต่ดอกเดือนละหาร่อยจแต่ดอกแต่ว่ากลนมันหนียังมาทันไน่เนาะยังไปขอบอยู่ม่กินี่ว่ามีดอกให้ไปขอบเขาเขาก็ว่าเอาขอหาร่อยกับว่มีชเบ่ะสือเลยว่าบ่มีเลื่อนไปก้อนนางอ่ะ อร่อยกับบมีไดยผูบุมีเนาะผัวนะพี่รองคือกันกับบอจิตนี่แหลนะเนาะผัวพี่รองเลยก็ยังดีแน่ท,ที่ว่าเขาบอได้เป็นนี่เป็นสินผูไน้ไรนะกับบุ้มีโลกบอจะเดน่นกันเลยแต่ว่าเอออ่าเขาบอได้เป็นนี่มันก็นสบายแน่โดยะจะอ้อนก็ได้ผูบุมีเออเนาบุ้มีนี่นี่ยชิม,มาอยู่แบบอยู่บ้านมียังกะหากินให้เพลินมากเวนี้เป็นจังได้ใช่ไหมครับบุ้มตาบุ้มมีคุ้มีุกบอไ้เป็นจังได้อุกใจบอเน้นี่แล้วอยู่ผู้เดียวอันคืออันเห็ดหน้าก่ะ เห็ดผู้เดียวบัดพนตกมานนี่ขนาขาดกับป่านข้าวหนาบีกินปีหนึ่งเลยจะชอบก็เลยกเลยฮะก็มาเห็นนาไปนี้แต่ราม่คได้เห็ดลายดิมันได้เด็ดแถวเป็นอีกสิบปไห้เนื้อนาบืนนี่แหละก็เสิบปลไห้เนาะอืนป้าโตน้องพ่อพี่รองเลยก็ถือว่า เติบหนึ่งเนาะครอบครัวของท่างเอ้ยหนึ่งก็ได้เนาะเรื่องนี้เรื่องชินหนึ่งก็ได้เนาะเอ้ยโดยสมเรื่องตินแหละบัดลมพ้นมาพนตกะพาห้องเป็นหันหนีมาเหลืย่านอยู่เนาะคนเดียวย่านเนาะย่านิเท่านี้ได้โดยโอ้หนูพอเพีองเลยย่านนั้นดิฉันเป็นลมมาพ้นละวปกไปหกบางห้งเย็นนะจ๊ะจะคอยมันเป็นยังไงใช้อยู่นี่อยู่นี่เหรอว่าม่ มันลมแฮงแล้วก็มันเฮือนมันกวยมันโยกอือบ่ได้ฟังบ่ตั้งไว้ชื่อบ่โดยตั้งแม่นชื่อชาสั่นๆน้อน้อๆพี่น้องเอ้ยเนาะชาสั่นๆตั้งไว้ชื่อก็ได้ย่านเนาะนี่เนาะย่าน้มันกวยอืุนตรงมาบ่ได้อยู่บ่มีหม่องอยู่ได้เฮือเอื้อนพระดพระหัวเบิดแม่นบ่แม่นทั้งัวทั้งพระอเนาะพี่น้องเอ้ยเอาจังได๋ก็คือว่าเด้อเนาะพ่อพี่น้องอ่าเป็นกําลังใจให้เพิ่นแน่เนาะหามามื้อนี้ก ามา,านำทางทีมงานมาเคยข่ามาจากเื่อพ่อข่ามาหลายป้าตัวาทางน้องๆผลกับกิน,กนข้าวแล้วบอสะอะน,นี่นะ่ะกินแล้วกินอะไรบ่ได้ยังใส่ก,กินนี่กินต้มกะเพรียนโอ้วุ้งเหี้ยนี่เพินเเ่นเดี่ยงบ่เพิ่นเดียเเ่ยงบ่กะเพียกบ่โอ้ซื้อเองเลยมเมนบ่น โอ้เโาต้องเสียเงินแน่เนาะแบบขับตะบิดแล้วจ่ายเงินหาชิพันแล้วก็เพื่อนกระตุ้มผิดหนึ่งสองเท่าโอ้โหหาชิพันในกะเพื่อนียังขายยังหนึหลายอย่างดอกในหาชิพันแล้ะอาทิตย์บ่โดยเป็นอาทิตย์บ่โดยอาทิตย์ละหาชิพันบ่จ่ายในหาชิพันขนาดแล้วตั้งแต่เข่าวใหม่ดยเออข่าใหม่นี่ตั้งแต่หาชิพันจนกุ้มปีเลยมันบ่เออแต่ว่าจ่ายหลายอย่างอยู่นะคะ โดยโดยเอาเอาเอาสนองพอพี่น้องแต่ว่าอุปกรณ์การเฮียนดิใส่เป็นจังได้ทั้งน้องสองคนนี่ครบเบิดอยู่บ่อมัย่างแน่ใช่เหคืออีย่างนอสิ้นมีอะไรบ่ใส่ตัวเก่าบ่อแจ็กตัวสินนี่ละสองคนนี่ตัวเดียวมีเดีตัวเดียวแม่นบ่เชื่อได้ค่วใส่ตัวเก่ามีที่เส่ตัวเก่ากุ้มกุ้มทีเลยแม่นบ่ ทุ่งด้วยใช่เอ้าน้องพี่รองเอ๋มีแต่ว่ายางละชุดนี่เนาะเอ๋เนาะโทุ่งนี้ตัวเก้วนุ้งเออได้ใหม่อยู่หั่งแม่ฮั่ผมมีเงินซื้อใหายด้วยด้วยพี่รองเอ๋ปึ้มได้ใช่ละยังยังยังมีอยู่ฮั่งพอได้เขียนบ่ โอ้แม่ไปซื้อให้หัวนึงออาตอมาดยๆน้องผมพี่ลองไห้ป้าตัวก็แสดงว่ายังหลายแนวอยู่นี่เนาะทั้งลูกทั้งเต้านี่ก็อ่าบ่ครบคือกันอ่าผู้เป็นแม่นี่ก็บืนทั้งเรื่องเงินซื้อข้าวนําให้ลูกให้เต้าเนาะอืให้ได้โทรศัพท์มืออันเออ นี่แต่<อ>ยังติดหนยากกันโทรศัพท์ห้างนู้นเดียวกันหนีการโทรหาพอา่อกั้จะได้โทรศัพท์โทรหาพ่ออือมันยูนพ่อพี่น้องไอ,งอต่ก็คือว่าอะไรรักๆเลยนพ่อพี่น้อง,ตองแตเอาของมันจะเป็นก้อนคือว่าอะไรเรื่องหนี้เรื่องสินน้ำแน่แล้วก็จะเป็นทั้งคณะเรื่องเขาเรื่องน้ำบีกเนาะถืว่าโหดดีๆได้พี่น้องไอเป็นนี่เป็นสินนี่ก็ได้เนาะ้ออ,อจังได้ก็คือว่าเด้อเนาะอ่า เดี๋ยวเมื <logical S 1> uh, ่อหน้าเดี๋ยวสิเขามาหาไม่เสียเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวชิถ่ายคลิปรอบๆนะครับผมมีพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวสิให้น้องน้องกวางเนาะน้องกวางพาพาโล่เด้อพาโล่เฮือนโล่ซานอ่าเบิงเบิงเบิงเดี๋ยวทางบูจิโน่พ่อพี่น้องเดี๋ยวสิเอาเงินให้แต่โบเมนเงินของทางนาบูจิตโล่โน่พ่อพี่น้องเป็นเงินอ่าของทางอ่ไอ้หรือว่าทาง ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะพอพี่น้องฝากเงินมาให้ทําบ่จิตเองแบบว่าสเยเดียเบื้องต้นทําิเองเห็นแล้วก็เอ้าอ่าก็คือสิแบบว่ามอบให้เพิ่นนี่แหละก็ยังอีกอ่าประมาณ50,000เนาะพอพี่น้องบัดนี้ก็ได้เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นนให้ทางบ่ิเองอ่าเป็นสะพานบุญให้แต่เฮิงนี่ละเนาะพอพี่น้องเอ้ยอ่ายังบ่ทันได้ลืมบ่ิเองก็ได้ยังอยู่ประมาณ50,000อ่าใกล้สิเบิดแล้วล่ะ อีกครอบครัวนึงแต่ว่าครอบครัวนี้ก็สิให้แบบสวยเลือมุ่งต้นคือกันเนาะพอพี่รองเลยแบ่งแบ่งกันไปถ้าหากว่าผลักปุ้ใหญ่เอฟซีอยากช่วยเหลือดเป็นก็ติดต่อเข้ามาได้น้อพอพี่น้องเลยอ่ะพุงกีดีน้องน้องสมสมบูรณ์เนาะน้องสมบูรณ์ได้รับแล้วบันไดใช้น้องก็นานน่องกวางอ่าเก็บไว้เด้อคันบ้านั่นกะมันลายเกินไปก็ให้เมย์ถือไว้เด้อดูให้จังได้เอาฮะ โดยโดยโดยขอบใจขอบใจแล้วกับเบิ้งเนาะอ่าพาเราเบิ้งเฮือนน้องชานดูเป็นจังใดหนีโปรถึงนี้ก่อนมะอไปไอ้่าหน้องกวางอ่าคืนบ่ไปเสือเอื้อยไปเป็นจึงใดขืนนี่เนาะพอพี่รองเลยนั่งทายอยู่นี่เด้อเส้อเอ้ดโดูย่างย่งย่างย่งก่อนย่างก่อนเลยย่างก่อนเบิ้งก่อนดูพี่น้องเป็นจังได๋อันนี้ฮะ เปลี่ยนจังไหนคือว่าฝนตกลงมาแล้วมันหัวบ่เป็นจังไหนมันที่ที่คืนล่ะหัวแล้วก็รักษาชีิเก่าแน่กันเด้เบิ่งอันนี้บ่โดยโอ้นอนนอนอยู่อยู่ชีวิตเบื่อโดยนอนอยู่นอกนอนอยู่นอกข้างในได้ใช่ข้างในบ่ได้นอนหอนพัดลมก็ตายเนี่เออมีเฮือนครัวนำแน่เนอ้ดผ้ากันนอนนี่ซาไม่รูปเป็นบ่โดยโอ้ฝนตกมากก็หัวเมื่อได้ บนครัวงโอ้แต่พื้นภผนี่มีเบิดเนาะพื้นไผยนี่เนาะโดยอ่าแต่ว่าอ่าหลักๆเลยกับสังกะสีน้ำเน่เนาะหวัหวหวัหวหวัวหัวยูเบิตัวนี้อันนี้นะบอหวัวแต่ว่าอันหวัวอยู่บอนอันเพิ่นกิ๊กแล้วมันอาหารเ<อ>มันย่อยอย่างเง้เวลากิ๊กขึ้นแล้วมันมันเคลื่อนเนาะโดยโดย,โดย,โดยโอันทายพูดพ่าังกะชีเก่านะหัวมืดนะดิพากับแบบนั้นแล้วพูดตกมาน่ะพักไม่กระจาดนี่เนาะโดยเบิ่บงแนบมัน ห่างแล้วทางในโอ้โดูดูพี่แองเลยพระมืดอยู่วางเกี่ยวข่าวอันคืนวางดำน้านี่เกี่ยวอันคืนมาได้นะหน้านเลยฝนเปียกมืดจันจักนี่ได้แฉเนาะฝนตกมาในถึกปักเสียบไผ่ในเพอแห้งแล้วเนาะอันนี้คือห้องน้ำดื้ยที่นี่โดนไปพักแฉเนาะไปบังกันข้าก็แหละวังเรือนสี่เออเป็นจังไงด่าอันนี้ฮะ ô hồng nam đi bữa nay cả bữa mi anh anh nó mi để về vào chẳng cái gì hết đi chứ nhỉ nó nhỉ đi phi đồng ấy nhỉ đi to rồi rồi ông mai ơi nhà con ăn đông bừng luôn hả rồi phi đồng ấy อ่าคือสีอันน่ะประมาณนี้แหละเสานอพอพี่ร้องเอ้าเว้ยคือคือสีอันน่ะประมาณนี้แหละอ่ะจาจังใดกัดม,มีอีกบ้เท่างี้ก็ได้อืมอันนี้แหละคนคันค้นอันหมุน่ะไปอันห้าก็ได้เออ,อหมุนจี้ไปเนาะ บวกี้ย่างเขาจีเลยคร่ะย่างเนาะมีเด็กผู้หญิงใช่ไหมเนาะพ่อพี่รองเลยอันนี้กัเขาหลักใดระหว่างหนะคนใดก็มีคนหลักอีกใดก็ได้โอ้ยจะคล้องก็นอนในนี้แหละทางหักหลักโบนินดิหลังนี้โบก่าโบก่าลูกบ่โดยทั้งล้มทั้งพ้นแน่ก็เลยโบก่าลุดมาประหยัดกระเว็ยงย่างชายมาเลยเนาะเนาะคนกี่หลักแหน่ก็โอ้ฮือนี่มีแต่ผู้หญิงดิอ่าโบนั่นดโดมาได้หแฮะโบย่านมาได้แฮะย่านอยู่เลย มาโจทย์แทนดได้โบรานเนาะพอพี่รองเลยแม่ป้าเสื้อเอ้ยคือสิประมาณนี้เนาะฮะมันนี่ก็ได้มอบเงินสวยเดือเบื้องต้นให้กับพนาเอา้ยน่ละจะไหนก็ให้ทั้งเอ้ยขอบบุญขอบคุณทั้งคณะผู้ใหญ่ผู้นี้นเ,นเอ้ยเปิดบ้านผ่านเงินางามาสวยเดือเบื้องต้นนะดาขอบอกขอบใจเด้อไปช่วยเหลือแม่ถูกยากเนาะให้เพผนทานมาหน่อยก็ให้รายขึ้นมากฮะผนคือเก่าเด้อดอยดอยดอย อยู่ดีมีแหงลำรวยอยู่เย็นเป็นชุกตลอดปลอดภัยเด้อไม่ปวดเมื่อยเมื่อลงไตค่ะโดยตลอดปลอดภัยหะลเนาะรวยกว่าเก่ากว่เจ็บกว่าจนโดยซาถูกเนาะแต่ว่าหลักๆเลยนี่เข่าเลยเนาะโดยอ่าเรื่องนี้มันหลกันมิแต่ว่าขอเพียงมีเข่ากินโดยแต่นะเมือพ่อได้สืบต่อหาเงินหาคํำอ่ามาใส่หนี้แหละพี่น้องเลยไปสาเนาะเอ้ยเนาะสบายดีเอ้สบายดีสบายดีเนาะ Quáng, nó quang quán là cả nó một sùm bùn bưng đuốc chú thằng đấy là ờ à, áo đi là sao bài đi ba lung này má sao bài đi ok ok hay, quang, à nong quang, áo sao bài đi à nó phải bị đồng ơi cứ gì bà mà nó phải bị đồng ý thằng bởi chị đình cả đây à thảm thai leo phải đồng ý ui nó thứ ba น่าเติมน uh, ึงพ <half. S 1> like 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 ี <ing> yeah, that that ่น้องเลยจังใดก็มีแต่ว่าดทะว่ะเพรมะพี่น้องเนาะอ่าคิดจะช่วยเหลือเพื่อนน้องพี่น้องเป็นนี้ยังเอียงก็แล้วแต่เด้อเน้องพี่น้องเลยสามารถอ่าคอมเมนต์เนาะอ่าเดี๋ว่าติดต่อมาหาบัจิตทางเฟซทางไลน์ได้เน้องพี่น้องเลยเป็นเรื่องเขาเรืงนั้นอ่าทางบัจิตเองกับพ่อที่จะเปลี่ยนสะพานบุญให้เนาะอ่าเลี้ยงลูกอ่าถ้าพัวพี่น้องเลยอยู่ทางบ้านก็ได้อ่าแต่กัเรื่องเขาเรื่องนั้นกับบกุมอยู่กุมกินดอกเนาะพอพี่รองเลยแต่กัเท็ดจังไดสนเนาะ ອ່າເນາະອ່າຈັ່ງໃດກໍເປັນຄະລັງໃຈໃຫ້ເນາະພໍ່ພີ່ນອງບິໄດມອງິນວດີຕແຫງິນອງທັງອ້າຍຫຜໃພິ່າມທັິດເວເດີຕນ จากนกกัก็ขอการคุ้มบุญคุณคุณทั้งไอเพิ่นที่แบบว่าให้ทางบรจจิตเองเป็นสะพานบุญให้ขอ,ขอให้ไอและคระอบครัวอยู่ดีมีหฮงอยู่เย็นเป็นชุกชุก,กายสบายใจเด้อน้องล้ำรวยล้ำรวยเริ่มถึงทางผ่อแม่พี่น้องน้ำขอให้ทางเอฟซีบัจจุตรคนอยู่ดีมีแฮงบริจิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อนขอขอขอขาะพ่อพี่น้อง